ดีครับลุง ทำอะไรอยู่ เอาแมน หวัดดีลูก ต้มมาม่านี่กินไหม โอ้ กินมาม่าบ่อยนะครับเนี่ย อ้าว ก็เบี้ยคนแก่เดือนละ 600 หารแล้วตกวันละ 20 บาท สามมื้อก็มื้อละ 7 บาท อีไปกินไรได้นอกจากมาม่าล่ะลูก อ้าว งั้นผมมีนโยบายมาฝาก แล้วนี่มีอะไรดี เอาแบบทำได้จริงสำหรับคนแก่ว่ามาที นโยบายเพิ่มเบี้ยสวัสดิการผู้สูงอายุจาก 600 บาทเป็น 1,000 บาท ทำได้ทันทีตั้งแต่ตุลาคม 69 หากพรรคประชาชนเป็นรัฐบาล แมน ปกรณ์เป็น สส ให้ผู้สูงอายุทั่วประเทศไม่ต้องอยู่กับเบี้ยคนแก่ 600 บาทต่อเดือน ที่หารแล้วจะได้แค่ค่ามาม่ามื้อละ 7 บาทอีกต่อไป นี่มันเป็นเทคนิคหาเสียงหรือไม่นี่ ลุงครับ นโยบายนี้อ้างอิงบนฐานความจริง ทำได้จริง คำนวณแล้ว ใช้งบประมาณที่ประเทศไทยมีอยู่ มาจัดสรรให้ผู้สูงอายุได้ทั่วประเทศแน่นอนครับ แม่นไหม จริงไหมล่ะแมน แม่นวะ ทำจริง จริงจัง เราเอาจริง จัดไปลูกบ่าว ลุงเลือกแล้วหนนี้ มีเมียกี่คน เดี๋ยวกูบอกให้เลือกมึงหมดเลย พี่น้องประชาชนสามารถติดตามนโยบายทั้งหมดของพรรคประชาชนได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ผมแมน ปกรณ์ อารีกุล ผู้สมัคร สส เขต 1 นครศรีธรรมราช พรรคประชาชนเบอร์ 4 บัตรสีเขียว เลือก สส เขต เลือกแมน ปกรณ์เบอร์ 4 บัตรสีชมพู เลือก สส บัญชีรายชื่อ เลือกพรรคประชาชน ส่งพี่เท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ เป็นนายกรัฐมนตรี เบอร์ 46 ครับ